โม
ไปหาหมอบอกว่าน้ำแข็งกัด
นักมวยไม่ไหว
ยอมดิใครไม่ยอมใครไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปดิสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมทดสอบความอดทนของทีมงาน
นะโมยอมใช่ไหม
My m i d n e t ครับเกมที่ผมจะเล่นนะคือเอามือจุ่มไว้นี่ครับเอามือจุ่มไว้แล้วหาคนที่อดทนที่สุดว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับแต่คนที่ยอมแพ้นะครับจะโดนเพื่อนใส่นวมต่อยทุกคนครับปั้งปั้งกติกาเราคือจะมีผู้เล่นอยู่ประมาณ 6-7 คนเนี่ยถ้าเกิดคนแรกยอมแพ้ก็โดนเพื่อนที่เอามือจุ่มอยู่ต่อยก็ทยอยออกทยอยออกไปเรื่อยจนเหลือ2คนสุดท้ายแล้วรอดูว่าใครจะทนที่สุดครับในทีมงาน My m i d n e นะเดี๋ยวผมไปเชิญพวกพี่เข้ามาก่อนนะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าไปดูคลิปว่าใครจะอดทนที่สุดครับ มาแล้วทีมงานเราออกมาแล้วกติกาง่ายๆคือเอามือที่ไม่ใส่นวมจุ่มลงไปจุ่มลงปุ๊บ
ลึกเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่
เอาลึกแค่ฝ่ามือ
ถึงข้อศอกเลย
แค่นี้พอแล้วก็ เอาไหนข้อศอกอ่ะ
ข้อศอกเลย
โอเคข้อศอกก็ข้อศอก
อะไรอยู่เฉยไม่ได้เนี่ย
แล้ว ถ้าเกิดใครยอมแพ้จะโดนเพื่อนที่เอามือจุ่มอยู่ต่อย
แล้วสมมติกอล์ฟเอามือออกผมเอามือออกเพื่อต่อยได้ไหม
ไม่ก็ออกมาต่อยทุกคนปั้งแล้วก็มาเริ่มใหม่ปั้งโอเค
โอเค
คนละหมัด
คนละหมัด
ไม่เอามือพอ
ไม่ต่อยไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
โอเคมาเตรียมตัวเริ่ม
ศอกเหรอ
จุบเอาตรงไหนเนี่ยเอาตรง
ฮะ
ไม่ได้
ไหนเนี่ย
นี่ศอกไง
ศอกครึ่งแขน
อยู่ดีๆก็พูด
ครึ่งแขนครึ่งแขนโอเคเอายัง
ตกลงครึ่งแขนหรือศอก
เอาครึ่งแขน
ครึ่งแขน
ครึ่งแขนแล้ว
เดี๋ยว ลูฟี่ไม่ถูกกับน้ำนะเว้ย
เอายังหนึ่งสองสาม
โ
ยอมดิ
ใครไม่ยอมใครไม่ไหวก็ยอมแพ้ไปดิ
นะโมยอมใช่ไหม ปาดนะโม
เกียร์สอง
เอาแค่
ไม่ไหวก็ออกดิ
ไม่เกียร์หาย
โอเค
ลูฟี่ไม่ถูกกับน้ำลูฟี่ลงน้ำไม่ได้
แพ้ตกรอบไปอ่ะรอบที่สอง
เนี่ย ตรงที่อยู่ในน้ำมันแดงแล้ว
รอบที่สองนะ
ชับเราจับมือกันมันจะได้อุ่นด้วยกัน อะไรแบบนี้แบบอุ่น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 ใช้ความร้อนร่างกายให้มัน
เหรอ
อ่ะ
ติดกัน
เดี๋ยวเขาทำตามนะ
เริ่มมา
อ้าวไม่จับมือเหรอได้ถ้าคุณแพ้นะผมต่อยยับ
ไม่ใช่หยอดไปแล้วก็จับ
มาเก็บตัวหนึ่งสองสาม อู้ อู้
ช่วยนะ
โอ้ โอ้เย็น
อยู่นิ่งๆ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 
อู้ โอ้พี่จะมาจับพี่จะมาจับโอ้ไม่ไหวออกดิไม่ไหวยอมแพ้ดิ
นะโม
โอเค ไม่พี่จับต่อยไม่ได้
อ้าว
คนแพ้คนแพ้ ห้ามต่อยห้ามต่อยคนแพ้นะห้ามต่อย อู้ เอาต่อเลยไหม
เอาก่อนเลยมั้ย
อ่ะเอานะเตรียมตัว1 2 3
อุ้ย
ชาแล้ว
เน็ตเราไปไม่เจอกัน
ไม่
ชาแล้ว
ว้าวว้าวโอเค
แขนมันแดงมันไม่น่าจะเห็นในกล้องมั้งแต่แบบ
เตรียมตัวนะ1 2 3
โอ้โหรอบนี้มานาน
โอ้ย
เราต้องอยู่นิ่ง
ใจลุ่มๆใจลุ่มๆโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย
เราไม่คุยกัน
ยอมไม่ดิยอมไม่ดิใครไม่อยากก็ยอมแพ้ไม่ดิ
ยอมหน่อยดิ
โอ้มือแข็งเกี้ยเลย
บอลยอมหน่อยดิ
บอลยอมดิ
นิ่งๆเนี่ย
พี่เนทได้เปรียบบ้านมีหิมะ
ไม่เกี่ยวผมอยู่ประเทศแต่8 ปี
มา20 ปี
ไม่เกี่ยวหิมะไม่ได้เป็นอย่างนี้ ยอม
ยอมไม่ดิยอมไม่ดิ
ไม่รู้สึกแล้ว
มือชาจริง มือชาจริง
ไปหาหมอบอกว่าน้ำ
นักมวยไม่ไหว
ยอมดิ
สู้ดิ
เดี๋ยวก่อน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเปลี่ยนกติกาล่ะเอาได้มา
ลุมไหนดิลุมไหนดิลุมนักมวยออกก่อน
ต่อยท้อง
เปียกหมดแล้วอู้มือชาเจ็บ
ยอมเถอะ
ยอมไม่ดิยอมไม่ดิ
ห้ามต่อยแล้ว
ห้ามต่อยนะห้าม
กูนิ่งแล้ว
ช่วงคนเดินทาง
ศึกศักดิ์ศรีศึกศักดิ์ศรี
เราจะมีปัญหาไหม
นี่ก็ยอมนี่ก็ยอม
เอาออกดิ
ออกไปดิ
เอาออก
แสบนะแสบเลยนะ
กัดแล้ว
ทำไมศักดิ์ศรี
ยอมแล้ว
ศักดิ์ศรีมัน
ศักดิ์ศรี
มันกินกันไม่ลงเหรอมันค้ำคอ งั้นเราต้อง
อ้าว โอ้
ให้มันแบบมีชีวิตชีวากันเนาะ
กูเย็นขึ้นจริงกูเย็นขึ้นจริง
มันยังปั่นพอเราปั่นแล้วมันจะแข็งเหมือนไอติมไหม
เฮ้ยเนทห้ามจับเนทห้ามจับถังมาตรงกลางทุกคนมาตรงกลางทุกคนมาตรงกลาง
กันหมด
ทุกคนมาตรงกลาง
เอาสร้างกติกาเหรอ
ทุกคนมาตรงกลาง
คนแพ้จะทำอะไรก็ได้ คนแพ้อยากสร้างอะไรก็ได้
บอลมาตรงกลางเนทมาตรงกลาง
คนสั่งน้ำแข็งมาด้วย
อ่า
เย็นจริง
นี่มันเครื่องฮาคีนี่หว่า
อ๋อไม่ไหวแล้ว อู้แข็งจริง อู้แข็งจริง
ดูเพียวนี่เครื่องฮาคี
อ่ะพร้อมนะเดี๋ยว3 คนสุดท้ายครับเอาจุ่มเลย จุ่มอายช้าลูก อู้เย็นจริง
โอ้
เอาเกียร์มาใส่ไหม ห้ามโดนห้ามโดนตัวกูสั่นเลยเว้ยกูสั่นเลยเว้ย
โอ้ รอบนี้มาเร็วว่ะ
ยอมเหอะ
ยอมดิ นักมวยแพ้ไปแล้วอ่ะเจ้าของยอมแพ้ไปแล้วเรายังไงก็ได้
ตกลงว่าเอามือออกพร้อมกัน3 คนไหม
เอาเชื่อใจได้ป่ะ
เราทำอะไรไม่ได้
เชื่อใจได้ป่ะ เชื่อใจได้ป่ะ
จะรวมมาได้ยังไงก็ได้ผมแพ้แล้ว
กันไหมนับ1 2 3นะ
จริงไหมเปล่า
จริง
มีคนชักดาบแน่เลย
ถ้าผมไม่ทำผมจะเอา 10,000 บาทให้ แล้วคุณมีอะไรเสนอถ้าคุณไม่เอา
อีฟไว้เปล่า
เพียวไม่ทำเพียวจะเอา 10,000 บาทให้
ไอ้
เพียวไม่ทำพี่เพียวตัดผมนะเอาบอก
เพียวไม่เอามือออกต้องตัดผมแล้วบอลถ้าไม่เอามือออกคุณออกจากทีมไปเลย
อีฟไว้เปล่า
โอเค
ทำมือแบบอย่างนี้ไว้
1 2ตกลงว่าเอามือออกพร้อมกัน3 คนไหม
ไอ้เพียวไม่ทำพี่เพียวตัดผมนะเอาบอก
ถ้าผมไม่ทำผมจะเอา 10,000 บาทให้
ไว้เปล่า
เพียวไม่ทำเพียวจะเอา 10,000 บาทให้
แล้วบอลถ้าไม่เอามือออกออกจากทีมไปเลย
เชื่อใจได้ป่ะ
1 2 3
เราเป็นผู้ชนะด้วยกัน3 คน
ลองอันนี้พยายามขยับนิ้วเร็วที่สุดที่คุณทำได้
สุดแค่นี้
โอเคก็คลิปนี้ทดสอบความอดทนเขา3 คนอดทนมากแล้วก็ตกใจตกลงตรงใจกันคืออยากเป็นที่หนึ่งร่วมกัน
ผมบอกไอ้แผนของผมได้ไหม ผมเอานิ้วแบบนี้พอถ้าแยกน้ำมันจะมาครอบแต่ละนิ้วมันจะยิ่งเย็นเอานี้แล้วผมเอาแขนติดกรอบเพื่อพยายามให้ฝั่งนี้ติดพลาสติกแบบนี้ติดเลยไม่ให้มันมีน้ำ
อ๋อโอเคก็นี่แหละผู้ชนะก็ได้รางวัลตบมือโอเคตบมือไป3 คนโอเคครับถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะแล้วอยากให้พวกผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับคลิปนี้ก่อนครับ ไม่ได้ไม่
มันจะหา
โชคดีที่มีโทรศัพท์
คือตะกี้เนี่ยเขาลุมหัวกันแกล้งผมนะเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะหาอะไรมาแกล้งเขาดีกว่าโอเค อยากให้ผมแกล้งอะไรเขาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบายโอ้เย็นจริงโอเค